สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันถึง Bjorn Yandel คนเถื่อนเอ่อในช่วงที่สถานการณ์มันพลิกผันมาก ๆ เลยนะครับ จากบทที่ สามสิบหก ถึง สี่สิบ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่เข้มข้นสุดๆเลย คือหลังจากที่เขาสู้กับแวมไพร์จนเกือบตายเนี่ย ฟื้นขึ้นมากลายเป็นฮีโร่แป๊บเดียว ก็ดันกลายเป็นผู้ต้องหาซะงั้น
ครับ จากวีรบุรุษสู่ผู้ต้องหา แล้วก็ต้องหาทางเอาตัวรอดแบบ ต้องบอกว่าสุดขั้วจริง ๆ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับ
เริ่มจากตอนฟื้นเลยนะคะ บทที่ สามสิบหก Bjorn สลบไปตั้ง สาม วันเต็ม ตื่นมาก็อ้าวกลายเป็นคนฆ่าแวมไพร์ไปแล้ว
ถึงแม้ว่าตอนแรกๆคนจะให้เครดิตราเวนนักเวทหญิงมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือราเวนเองนั่นแหละ ที่เป็นคนออกมาบอกว่าจริง ๆ แล้ว Bjorn ต่างหากที่ฆ่าแวมไพร์ได้ ถึงแม้เออคนส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยเชื่อก็เถอะ
อืม การที่ราเวนออกมายืนยันนี่ก็น่าคิดนะครับว่าเธอมีเหตุผลอะไรกันแน่ อาจจะแค่ตรงไปตรงมา หรืออาจจะมีอะไรมากกว่านั้น เธอยังบอกด้วยนะครับว่าสภาพจิตใจ Bjorn ยังแย่อยู่ อาจจะยังมึนๆอยู่ หรือไม่ก็คงไม่ได้แคร์เรื่องวัตถุขนาดนั้น แต่เรื่องมันมาเกิดตอนเอาศิลาเวทไปแลกเงินนี่สิครับ
ใช่เลยค่ะ คือได้เงินเยอะผิดปกติไงคะสำหรับนักสำรวจระดับ เก้า แล้วดันมีของของคนอื่นติดมาด้วย ซึ่งจริง ๆ เป็นของที่คนที่พยายามฆ่าเขาอะนะ
ครับ กลายเป็นว่า โดนจับเลย ข้อหาปล้นสะดม ตามกฎใหม่ของกิลด์ที่เหมือนแบบตั้งใจเล่นงานนักสำรวจระดับ เก้า อยู่แล้ว
ตรงนี้แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของความแบบไม่ยุติธรรมเลย สารวัตรโครโดบีมัน นี่คือสอบสวนแบบแย่มาก
อคติล้วนๆเลยใช่ไหมครับ ทั้งขู่ทั้งไม่เชื่อเรื่องแวมไพร์
ใช่ค่ะไม่เชื่อเลย แล้วเรื่องแผลที่คอที่มันหายไปเองอย่างเหลือเชื่อเนี่ยเขาก็ไม่ฟังเหตุผล พอจะขอให้ใช้เวทมนต์พิสูจน์ความจริงก็ถูกปฏิเสธอีก บอกว่าระดับเก้าใช้ไม่ได้
เหมือนทางตันเลยนะครับ หลักฐานที่พอจะมีก็ดันหายไปอีก เพราะไอ้การดูดซับแก่นแทนนั่น
ซ้ำร้ายไปกว่านั้นฮาร์ตยังคู่กรณีเก่าโผล่มาให้การเท็จอีก อ้างว่าเจอศิลาสารในของของ Bjorn กล่าวหาว่าฆ่าคนปล้นของเฉยเลย
โอ้โห หลักฐานมัดตัวแน่นเลย ทั้งที่ไม่จริงนี่มันสุดๆแล้วนะครับ Bjorn คงรู้สึกสิ้นหวังมาก
ค่ะ คงรู้แล้วว่ากิลคงอยากให้เขาหายไปเงียบๆมากกว่าจะหาความจริง เลยตัดสินใจว่า เออไม่ยอมแล้ว
ๆ เลยใช้ท่าไม้ตายสินะครับไอ้ระเบิดเนื้อหนังนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ พังลูกกรงออกมาเลยเป็นการประกาศศึกไกลๆว่าเขาไม่ยอมถูกใส่ร้ายฝ่ายเดียว
โหดมาก เราไม่ได้หนีไปเฉยๆด้วยนะ ปล่อยนักโทษคนอื่นออกมาอีก
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็พวกโจรนั่นแหละ เพื่อสร้างความโกลาหล เป็นแผนที่แบบค่อนข้าง dark นิดๆนะคะ เหมือนใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ
ก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วมั้งครับในตอนนั้น เขาจัดการสารวัตรเบลมาน แล้วก็นำพวกนักโทษก่อจลาจลในกิลด์เลย
ใช่ค่ะ ใช้ความวุ่นวายบุกขึ้นไปชั้นบน แถมมีใช้ skill รอยประทับกระตุ้นเชื่อมกับนักโทษ ดึงพลังมาเพิ่มให้ตัวเองอีก ฉลาดแต่ก็เสี่ยงมาก
แล้วก็ไปถึงจุดพีคสุด คือบุกไปจับตัวลูกสาวผู้จัดการสาขา ซึ่งเป็นลูกสาวหัวหน้าเขตด้วย ชื่อจูเลียนเออร์แบนส์
ค่ะ จับเป็นตัวประกันเลย คือต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้แหละ ถึงจะบังคับให้คนใหญ่คนโตลงมาคุยได้
เขาเรียกร้องให้ใครมาบ้างนะครับตอนนั้น
ก็มีสารวัตรเบียร์มัน คนที่สอบสวนเขา ฮาร์ดยัง คนที่ให้การเท็จ แล้วก็อารัวราเวน นักเวทที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็เหมือนจะขอนักบวชด้วย แต่มาไม่ได้
แล้วที่สำคัญคือเขาใช้โอกาสนี้ตะโกนบอกความจริงให้คนข้างล่างฟังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประกาศความบริสุทธิ์เลยว่าโดนกิลใส่ร้ายยังไง เป็นการเดิมพันที่สูงมาก เอาชีวิตกับชื่อเสียงเป็นเดิมพันเลย
แล้วสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายเมื่อราเว่นมาถึงสินะครับ
ใช่ค่ะ ราเว่นจำบิยอนได้ แล้วเธอก็อยู่ในเหตุการณ์สู้แวมไพร์พอดีเป๊ะ จากนั้นหัวหน้าเขตไนล์เออร์เบนส์พ่อของตัวประกันก็มา
เห็นว่าพยายามติดสินบนราเว่นด้วยแหละครับ
ค่ะ พยายามจะให้ลบหรือขายข้อมูลจากลูกแก้วบันทึกภาพ แต่ราเว่นไม่ยอม นี่ก็แสดงให้เห็นความตรงไปตรงมาของเธออีกครั้ง
สุดยอดเลยครับ สุดท้ายความจริงก็เปิดเผย
ค่ะ ราเวนยืนยันเรื่องแวมไพร์เวทมนต์ก็ยืนยันว่าฮาร์ตยังโกหก จบเลยค่ะ
แล้วผลการเจรจาเป็นยังไงบ้างครับ พวกคนผิดโดนลงโทษยังไง
สารวัตรเบียร์มันโดนไล่ออกค่ะ แล้วก็จะโดนสอบสวนเพิ่ม ส่วนฮาร์ตยังกับกิลของเขานี่หนักเลย น่าจะโดนสอบสวนละเอียดอาจถึงขั้นประหารชีวิต
แล้วบิยอนล่ะครับ ได้รับการชดเชยยังไงบ้าง
ตอนแรกกิลเสนอแค่เลื่อนขั้นเป็นระดับ เจ็ด ให้ แต่ลาเวนช่วยเถียงให้ค่ะ ว่ามันไม่ใช่การชดเชยซะหน่อย นั่นมันคือสิ่งที่บิยอนควรได้จากฝีมืออยู่แล้ว
โอ้โห ราเวนนี่เป็นพันธมิตรที่ดีจริง
มาก ๆ ค่ะ เธอเรียกร้องเงินชดเชยให้บิยอนถึง ห้า ล้าน stones ซึ่งหัวหน้าเขตก็ยอมจ่ายนะคะ แถมราเวนเองก็ได้ค่าตอบแทนไปอีก หนึ่ง ล้าน stone ด้วย
ๆ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจริง ๆ ครับ จากนักโทษรอประหารกลายเป็นผู้บริสุทธิ์พร้อมเงินก้อนโต
แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการกระทำที่เอ่อเสี่ยงและรุนแรงมาก ๆ เลยนะคะ
เรื่องราวช่วงนี้ของบิยอนมันสะท้อนอะไรเยอะเลยนะครับ ทั้งความเน่าเฟะของระบบกิลด์ที่แบบพร้อมจะเหยียบคนตัวเล็กๆ อย่างระดับเก้าได้ง่าย
ใช่ค่ะ มันบีบให้คนดีๆ ต้องทำเรื่องร้ายๆ เพื่อเอาตัวรอด แล้วก็ทำให้เห็นความสำคัญของคนอย่างราเวน แล้วก็เกมอำนาจเบื้องหลังด้วย
ๆ มันทำให้คิดเหมือนกันนะครับว่า ความยุติธรรมนี้บางทีมันก็ไม่ได้มาง่าย ๆ ต้องสู้ต้องแลก
จริงค่ะ โดยเฉพาะเวลาเจอกับโครงสร้างอำนาจที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้
สุดท้ายนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถึงเราจะเข้าใจว่าบิยอนโดนบีบ แต่การกระทำของเขา ทั้งแหกคุก ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือจับตัวประกัน มันทำให้เขาข้ามเส้นบางอย่างไปหรือยัง
นั่นสิคะ การกระทำพวกนี้มันจะส่งผลต่อตัวตนหรือชื่อเสียงของเขาในระยะยาวแค่ไหน ก็น่าติดตามต่อไปค่ะ